เถิดแหล่งเรียนเพียรมันศึกษาหาไทยมัน หลักชีวันของเราคือหลักวิชา อีกคุณธรรมรอบรู้ชูแหล่งศึกษา สิทธิ์ตึงตราพระคุณปานเปรียบแผ่นฟ้า
ทีนี้เมื่อมาพูดถึงการใช้จ่ายเงินแล้วมีระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง หลายเรื่องด้วยกันนะครับ หลายฉบับ หลายพรบพรบเราทราบแล้วก็คือพระพระราชบัญญัติ หลายพรดดชดาก็คือพระราชกฤษฎีกา หลายฉบับด้วย นอกนั้นแล้วมีระเบียบ ระเบียบที่ออกโดยสำนักงบประมาณ ระเบียบที่ออกโดยสำนักนายกรัฐมนตรี สิบฉบับอย่างน้อย สิบฉบับ ตามที่นักศึกษาได้เห็นแล้วนะ ทีนี้ ว่าถึง กฎหมายบางฉบับที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณ ในบางมาตรา ยกมาดูให้ยกมาให้ได้ดูเป็นตัวอย่าง ส่วนการศึกษารายละเอียดของแต่ละฉบับ ก็ไปเปิดดูเอาเองนะครับไม่ต้องไปหาที่ไหนอีกแล้วผมหามาให้เสร็จ และสถาบันพร้อมที่จะไปแปะเอาไว้ ในเว็บไซต์ เพื่อให้นักศึกษาได้เปิดดู ได้ถ้าอยากจะก๊อปก็ก๊อปก๊อปได้ไม่หวง อยากจะดาวน์โหลดก็ก็โหลดไปอยากจะพิมพ์ก็พิมพ์ไป นะครับ เอาละครับพรบแรกก็คือพรบวิธีการงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพิ่งออกมา สองสาม ปีนี้เอง เพราะฉะนั้นถ้า ยังอ้างพรบวิธีการงบประมาณ สองห้าศูนย์สอง นั้นคือของเก่านะ ของเก่าเลิกใช้แล้ว ตำราบางตำราก็ยัง ยังอ้างอิงอยู่ อ้างอิงได้เพื่อให้เห็นความเป็นมานะครับแต่ไม่ใช่เพื่อใช้ในปัจจุบันเพราะเลิกแล้ว เลิกแล้วนะครับ มาตราแรกก็คือมาตรามาตราหก ในพรบวิธีการงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในมาตราหกพูดถึงการจัดทำงบประมาณ การบริหารงบประมาณ การควบคุมงบประมาณ การประเมินผลและการรายงานผล ทุกหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานอื่นหน่วยงานที่เรียกชื่ออย่างอื่นของรัฐ ต้องปฏิบัติตามมาตราหกนี้ และ ต้องปฏิบัติให้สอดคล้องกับพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ สองห้าหกหนึ่งด้วย หลายหลายฉบับนะครับเพราะฉะนั้น ให้นักศึกษาไปเปิดดูเอาเองนะครับ เรื่องที่จะ ควรเรื่องที่ควรรู้ต่อไปก็คือ การบริหารงบประมาณรายจ่ายตามมาตราสามสิบสี่ ในมาตราสามสิบสี่นี้พูดถึงหน่วยรับงบประมาณ หน่วยรับงบประมาณก็คือหน่วยรับเงินจาก สำนักงบประมาณทำไมไม่เรียกส่วนราชการ ก็เพราะหน่วยรับงบประมาณไม่มีเฉพาะส่วนราชการเท่านั้นรัฐวิสาหกิจด้วย หน่วยงานที่เรียกชื่ออย่างอื่นด้วย เช่น มหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐอย่างนี้ ไม่ใช่ส่วนราชการนะครับในกำกับ นะครับ คุรุสภา เป็นนิติบุคคลซึ่งอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการแต่ไม่ใช่ส่วนราชการ นะครับ องค์การมหาชนทั้งหลายนักศึกษาพูดได้ถูกด้วยนะครับองค์การมหาชนไม่ใช่องค์กรมหาชน ถามว่าทำไมพูดว่าองค์การก็เพราะกฎหมายเรียกว่าองค์การ มีพรบเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่กฎหมายบัญญัติไว้แล้วต้องเรียกตามกฎหมาย อย่าเรียกตามที่เคย ได้ยิน อย่าเรียกเอาตามใจชอบ ต้องเรียกต้องเรียก ต้องอาศัยที่มานะครับก็คือกฎหมาย หน่วยรับงบประมาณนั้น ต้องทำแผนปฏิบัติงาน ต้องต้องทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณเสนอต่อผู้อำนวยการ สงป.ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือสำนักงบประมาณ เมื่อสำนักงบประมาณพิจารณาความเห็นชอบแล้ว ก็จะจัดสรรงบประมาณให้หน่วยรับงบประมาณต่อไป ถามว่าในจังหวัดมีไหมหน่วยรับงบประมาณมีครับ ตัวจังหวัดนั่นแหละครับเป็นหน่วยรับงบประมาณ อบจนั่นแหละเป็นหน่วยรับงบประมาณ นะครับแต่เทศบาลกับ อบต.ยังก่อน เฉพาะปีงบประมาณหกสามนี้ยังยังไม่อยู่ในเกณฑ์ที่จะ เข้าอยู่ใน คำนิยามนี้ เพราะกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นยังไม่ปล่อย นะครับ แต่ปีงบประมาณสองห้าหกสี่นี้ จะให้เป็นหน่วยรับงบประมาณแล้วนะครับ ในพรบวิธีการงบประมาณมีอีกหนึ่งมาตราครับที่ต้องพูดถึงก็คือมาตราสามสิบห้า พูดถึงการโอนงบประมาณรายจ่าย มาตรานี้บัญญัติไว้เลยว่า โอนให้หน่วยงานอื่นไม่ได้ ไม่ได้นะครับ ไม่ใช่โอนได้ตามอำเภอใจ รักกันชอบกันและโอนได้ไม่ใช่นะครับ กฎหมายบัญญัติไว้อย่างไรต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ถ้าจะทำเป็นอย่างอื่นต้องแก้เสียก่อนในที่เราไม่เอานั้นต้องแก้กฎหมายเสียก่อน นะครับ โอนให้หน่วยงานอื่นไม่ได้เว้นแต่ กฎหมายเมืองไทยนี่ก็อย่างนี้ มีข้อยกเว้นอยู่เรื่อย และมี ผู้หลักผู้ใหญ่ทางกฎหมายชอบปฏิบัติตามข้อยกเว้น นะครับ ชอบปฏิบัติตามข้อยกเว้น เห็นอยู่บ่อยครับเนติบริกรทั้งหลายนะครับ เว้นแต่ครับมีพรบโอนงบประมาณพรบโอนงบประมาณ หรือ มีพรดรวมหรือโอนส่วนราชการ อันที่จริงแล้ว ส่วนราชการ สมัยก่อนนั้นจะโอนจะยุบ จะรวม ต้องใช้พรบคือพระราชบัญญัติ แต่หลังจากรัฐบาลทักษิณเป็นต้นมา ใช้พรดหรือพระราชกฤษฎีกา และก็ยังคงใช้อยู่ ถึงทุกวันนี้ นะครับ ข้อที่สามครับ เว้นแต่การโอนงบประมาณรายจ่ายบูรณาการภายใต้แผนงานเดียวกันโดยความเห็นชอบของครม.อันนี้ มีเงื่อนไขอยู่ว่า จะโอนงบประมาณรายจ่ายบูรณาการนั้นต้องให้ครม.เห็นชอบก่อน หัวหน้าหน่วยงาน หัวหน้าหน่วยรับงบประมาณ โอนโดยลำพังไม่ได้ นะครับ ต้องโดยความเห็นชอบของครม.แล้วก็ ถ้าจะโอนงบประมาณรายจ่ายบุคลากร เงินเดือนค่าจ้างนะครับ เงินเดือนค่าจ้างประจำเรียกว่างบรายจ่ายบุคลากร ถ้าจะโอนงบประมาณรายจ่ายบุคลากรภายใต้แผนงานเดียวกัน แม้เป็นแผนงานเดียวกันก็ต้องได้รับความเห็นชอบจากครม.นะครับ ทำโดยไม่ขอความเห็นชอบไม่ได้ถามว่าทำไมไม่ได้ก็เพราะกฎหมายบัญญัติว่าไม่ได้ ช่องทางช่องทางของการทำได้กฎหมายบัญญัติไว้แล้วว่าทำอย่างไรได้ นะครับ การโอนงบประมาณรายจ่ายตามมาตราสามสิบหก งบประมาณรายจ่ายของหน่วยงานที่กำหนดไว้ในแผนงาน หรือรายการใดจะโอนไปนำไปใช้ในการในแผนงานหรือรายการอื่นไม่ได้ วัตถุที่ประสงค์คืออะไรก็ต้องทำตามวัตถุที่ประสงค์นั้น เว้นทั้งนี้เว้นแต่ได้รับอนุมัติจากผู้อำนวยการเอาอีกแล้วมีเว้นแต่อีกแล้ว ผู้อำนวยการไหนครับผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ พูดง่ายๆอย่างนี้นะครับ ในพรบวิธีการงบประมาณถ้าพูดถึงผู้อำนวยการหมายถึงผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ การโอนเพื่อเพิ่มรายจ่ายประเภทเงินราชการลับ หรือเป็นแผนงานโครงการใหม่จะต้องได้รับอนุมัติจากครม.โอนเงินในงบปกติไปเป็นเงินราชการลับ ต้องขออนุมัติจากครม.นะ ต่อไปครับ การควบคุมงบประมาณตามมาตราสามสิบแปด รัฐมนตรีเจ้าสังกัด มีหน้าที่กำกับหรือควบควบคุมงบประมาณในการใช้จ่ายงบประมาณ ภายในวงเงิน ที่ได้รับจัดสรร และเป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐอย่างเคร่งครัดด้วย เพราะฉะนั้นต้องเอาสองพรบมาพิจารณาร่วมกัน คือพรบวิธีการงบประมาณสองห้าหกหนึ่งและพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐสองห้าหกหนึ่งด้วย ต่อไปครับ การจ่ายเงินหรือก่อหนี้ผูกพันตามมาตราสี่สิบ การจ่ายเงินหรือก่อหนี้ผูกพันต้องเป็นไปตามแผนการปฏิบัติงาน และแผนการใช้จ่ายงบประมาณที่ได้รับความเห็นชอบจากผู้อำนวยการ และต้องได้รับอนุมัติจัดสรรจากผู้อำนวยการ ก่อหนี้ผูกพันคืออะไรครับจัดซื้อจัดจ้าง การนี้มีความจำเป็นเร่งด่วนครม.อนุมัติให้จ่ายหรือก่อหนี้ผูกพันก่อนได้รับเงินจัดสรรก็ได้ ต้องจำเป็นเร่งด่วนนะครับ ต้องจำเป็นเร่งด่วนครม.อนุมัติ ให้ก่อหนี้ผูกพันก่อนได้ นะครับ ต่อไปครับ การอนุมัติก่อหนี้ผูกพันตามมาตราสี่สิบเอ็ด ผู้อำนวยการรวบรวมรายการงบประมาณที่จะต้องจ่าย ที่จะต้องก่อหนี้ผูกพัน และรอเงินที่คาดว่าจะต้องก่อหนี้ รวมทั้งจำนวนเงินเผื่อเหลือเผื่อขาดเสนอครม.อนุมัติ ภายในหกสิบวันนับแต่พรบ งบประมาณรายจ่ายประจำปีมีผลบังคับใช้ หรือมีผลใช้บังคับ ภายในหกสิบวันนะ แต่ถ้าเป็นการอนุมัติก่อนหนี้ผูกพันจำเป็นเร่งด่วน เพื่อประโยชน์ในการบริหารราชการแผ่นดินครม.มีอำนาจอนุมัติให้ก่อนหนี้ผูกพันเกินกว่า หรือนอกเหนือ จากที่พรบวิธีการพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีกำหนดได้ งั้นถามว่าแล้วทำงบประมาณรายจ่ายไปทำไมเมื่อเมื่อพรบมีเมื่อครม.มีอำนาจ ก็ต้องตอบตอบว่ามาตรา สี่สิบสอง เปิดทางให้ทำได้ เพราะครม.จะอนุมัติโดยไม่มีหลักเกณฑ์หลักการเป็นไปไม่ได้ ต้องทำตามกฎหมายนะครับ